เพชรบุรีก็อยู่ ธัญญา ธัญบุรี เกิดที่ไหน เกิดที่ธัญบุรีแต่ว่าปู่ย่าตายายเป็นคนเพชร ลุงตาแดงนั่น เขาได้อินนั่นเป็นตา ปู่ย่าตายายก็ ก็ติดตามมาอยู่ที่นี่ คลองแปด คลองแปดนี่ คลองเจ็ดคลองแปด ก็พอ เดินผ่านมานี่ แต่ปู่นั่นเป็นคน บางกระบูนบ้านแหลมมาก่อน เป็นคนจีน เชื้อสายจีน
มีแซ่ไหมหลวงปู่มีแซ่อะไรไหมครับ
แซ่อะไรก็ลืมนู่น
แต่เป็นเชื้อจีน
นะเชื้อจีน
ครับเป็นชาวเพชรบุรีนี่ เอ่อมีความเกี่ยวพันกับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอะไรไหมครับ หลวงพ่อแดงเป็นตาเท่ากับหลวงปู่เป็นหลานหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงท่านก็เป็นยอดเกจิของเมืองเพชรครับผม
คือจะมาเกิดก็ ปู่สิงห์เอามาเกิด ว่าก็ ตอนนั้นก็ ตอนฉันยังไม่เกิดก็ โยมตา โยมโยมพ่อโยมแม่ก็ มาปลูกบ้านเลย ก็มี แสงมาเกิดที่ไหน ที่ก็ ตะบางเป็นคนล่อปลาก็ไปเห็นแสงพระอาทิตย์ไอ้ไอ้ไอ้แสงไฟอ่ะ มาสว่างหลังคาบ้านหลังบ้าน แค่บอกเอ๊ะบ้านนี้แปลกว่ะ มีแสงอะไรเข้ามาเนี่ย ตะบางก็บอกถ้าเป็นผู้หญิงไม่เกี่ยวกันถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็ให้ บางเลิกหากินทางปาณาติบาตต่อไป จะถือศีลกินทานจนชีวิตหาไม่ แกก็มาถามพอดีอาตมาบวช แกก็มา มาปูผ้าปูผ้ากาบ ก็เนียมพอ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 เขาเนียมถามว่าพ่อบ้าง ฉันมาเป็นสะพานอยู่ในวัดหลายปี ไปเห็นพ่อพังพ่อบางเข้ามาเที่ยวสักทีเลย ผมไม่เข้ามาอาจารย์ผมหากินทางปาณาติบาต ไม่ไม่ตอนนี้มานี่ผมจะเล่าให้อาจารย์ฟัง ผมว่า มีฤาษีจงเด็กออกมาเกิด ก็เลยผมจะถือศีลกินทานจนจะไปหาไม่ แต่ก็ถือศีล ใครจะกินใครก็ไม่เอาแล้วใครจะ เลิก แต่ก็ถือมีความสัจจะ กินจนสร้างตัวแกตาย บอกเนี่ย พ่อเนียมพ่อเสียงพ่อรถนี่ครูบาอาจารย์ หลายองค์
เรียนกับหลวงพ่อเนียม
นะ
ครับหลวงพ่อเนียมแล้วก็ได้เจอท่าน
เอาหลวงปู่เอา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 อะไรไปถวายหลวงปู่ขุขันธ์นะครับ
ฉันเขียนหนังสือไว้ ไปหาพระครูพระครูใคร ไปถึงคุณเลี้ยงคุณซึ่งทำไม ครับ เป็นลูกศิษย์แก พ่อเลี้ยงอายุแปดสิบห้า พ่อซึ่งเก้าสิบ ไปไป วันนี้ออกมา ไปเดินให้คุณดูหน่อยสิ ไปก็มาเหยียบน้ำหน่อยเลย น้ำหู ไปรู้จะขี่รถคันรถ น้ำไปป่านะ ถอดรองเท้าซะ ให้เดินสักสามเที่ยว สามเที่ยว บอก ไปเที่ยวเดียวเออนี่ไปนี่ลูกศิษย์คนเดียวผมซึ่งเอาเอาเที่ยวเดียวเที่ยว ไปกลับมา เอาละแล้วไปพระอื่นก็ให้ให้เดินสักสามเที่ยว ที่เที่ยวเดียวเอาเที่ยวเดียว ก็เป็นครูอาจารย์ มาก็มาถึงกระดานของให้ตำราไว้ บอกจำไว้นะ ของกูไม่ใช่ร้อยแปดนะมัน ร้อยยี่สิบ
ไม่ใช่ร้อยแปดธรรมดา
นะ
แล้ว
ตอนนั้นหลวงปู่ขุขันธ์อายุเท่าไหร่ครับหลวงปู่
เขาคันร้อย
ลูกศิษย์ก็เก้าสิบแล้วครับ
ก็สิบ ก็มันมานั่งทำ อยู่จังหวัดลพบุรี อยู่จังหวัดลพบุรีแล้วมานั่งทำ ก็มา เรื่องกุย สองคนก็ลูกศิษย์ ลูกศิษย์นั่ง แล้วก็ทำไปอนุโมทมานั่งกัน ทำ พอทำเสร็จแล้วก็ นั่งดูเอาไปส่อง ทำคุณแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นเอา ไอ้ไอ้เนี่ย หนังไอ้หนังแห้งอ่ะ หนังเอามาวางไว้ แล้วบ้านรูปคนก็ ไอ้ไอ้ยังไม่ มันเป็นวิชาทำ โซเอ้ไม่เอาเราก็หยุดไป คือ ถ้าปล่อยไปก็กลัวมันจะไปทางอื่น กลัว ความกลัวสองคนนั่งคุยกันอยู่สองคนแหละ ไปถึงเอของนี่ไม่ดีนะ ฤาษีเข้ามาบอก ขอเรานะไม่เอาของนี้ ฤาษี ให้ไปให้เขาซะไม่เอาไว้ให้เผาทิ้งซะ นี่นึกยังเสียดายอยู่ของ ก็บอกเอาคุยไป ยกให้เขาคุยไป บอกซื้อสินสินทายไปแบกผมว่านะ ท่าน ระวังตัวก็ไปอยู่ได้สองปีหรือสามปีท่านก็ตาย ไม่รู้ตำราไปตกอยู่กับใคร หายไปแค่ แล้วก็
แล้วที่หลวงปู่บอกเสกหนังหนังควายผืนขนาดไหนครับเสกเลย
เป็นยาวไง
หนังควายเนี่ยครับ
ไปตองวางเขา
เอาไปตองวาง
เลี้ยงจะแห้งหัวนั้น จับเออนี่เออไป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 ลองดูมาสิ กูจะบอกสองหน่อยอาจารย์ลองเป่าสิ ไปก็วัดคืบกลับ สามคืบ ปาน้ำมนต์ลงมา ฟาดปังไป ใบตองแตกกระจาย
หลวงปู่เคยมีคนมาขอลองวิชา มีคนมาลองวิชาด้วยไหม
เยอะ
มาลองไงหลวงปู่ลองยิงไหม
ไปยิง
ยิงแล้วเป็นไงหลวงปู่
ไม่เป็นไร ไม่เคยถูกสิ ยิงก็ไม่รู้จะยิงนั้นยิงเป็นร้อยๆอะมั้ง
คนมายิงหลวงปู่เยอะ เอาปืนมายิงท่านเลยครับ
มีเป็นร้อย
ยิงไปร้อยๆเลย
ยิงครับยิงเป็นร้อยเลยครับ ช่วงที่ท่านอยู่ลพบุรีเป็นป่าป่าเมืองเถื่อนเนี่ย ถ้าพระองค์นี้สักแสดงว่าลูกศิษย์เหนียวอาจารย์ต้องเหนียวเขายิงอาจารย์เลย
เขาจะลองของก่อน
ลองของก่อนเลยยิงอาจารย์ก่อนเลย
ลองก่อน ไปถามว่าเคยยิงมาถามไหม เวลากูเอามึงมั่งนะมึงเอากูโอ้ยเอาผมอาจารย์วะ กูเอามึงมั่งไม่ได้เป็นไร
ท่านโดนยิงตั้งแต่ลพบุรีเพชรบุรี
รู้หลายครั้ง
สระแก้วล่าสุดไปโดนโดน
ถูกไหมตัว
โดนโดนยิง
ยิงหนึ่งเขาจะลองไหม
เพื่อจะลองเพราะว่าหลวงปู่เป็นอาจารย์สักยันต์
สักอย่าง
เออหลวงปู่ สร้างโบสถ์เนี่ยหลวงปู่เอาเงินที่ไหนสร้างโบสถ์นะครับแปดหลัง
ทางบนก็ ลูกคนจีนรู้มามันไม่รู้สึก ช่วย
ไม่หมายถึงว่าปัจจัยที่เอามาสร้างโบสถ์เนี่ยหลวงปู่สักยันต์มา
เนี่ย สักยันต์ไป สักยันต์ ตอนนี้เรียน คือเรียนมาสักยันต์ หลวงพ่อกำขันเท่าไปเรียนกับท่าน เสือเพลลิงลมไปเอามาสัก
ปู่สร้างโบสถ์มาแล้วทั้งหมดกี่หลังครับผม
หลวงปู่ลองไล่เลยครับไล่วัดนาบุญวัดแรกที่ทาง
สร้างโบสถ์
หนึ่งวัดนาบุญคนเจ็ดสองวัดปัญจา ปัญจาพิรม
ที่สุรินทร์
ละครยกกองมีวัดอภาศรีวงศ์ น่ะสร้างให้ หลายวัด จังหวัดสุรินทร์ต่างหาก
ลพบุรีสองวัด
เพชรบุรีก็สร้าง เพชรบุรีวัดบัณฑิตสุวรรณวรารามเพชรบุรี
เพชรบุรีวัดประดิษฐ์
สร้างไป
วัดเขาแหลมนี่ถือเป็นวัดที่
ที่แปดที่เก้า
ที่เก้าไป
ที่เก้า
ที่เก้า
เอ่อหลวงปู่เริ่ม เอ่อมี ความ สามารถวิชาเรื่องการสักยันต์มาแล้วแล้วเริ่มมาทำวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์ลูกหานี่เริ่มจากวัตถุมงคลประเภทไหนกัน
ไม่มีอะไร ก็คือว่าวันนี้มันก็ วัด ก่อนนี้นั่งสักเฉยๆนะครับ
ตะกรุด
จะคุยอย่างเดียว
แล้วก็ทำตะกรุด
ทำตะกรุดให้วัด
ก็ไปได้มาก็ ก็มีคนจีนมาช่วย สแกนกับเสียยังอยู่ทุกวันนี้ แต่ว่าจะเป็นหรือตายก็ไม่รู้แต่ ยังไม่ได้ไปมหาสุข
อย่างพวกคนที่ โดนของโดนผีเข้าโดนคุณไสยเนี่ยมาหาหลวงปู่
ยายเขียวหมูตอนไปป่า
โอ้ทำมาเรื่อยๆเหมือนผีอ่ะเหมือนเอามาเรื่อย
ยายเขียวทันที
ไล่ผีไป ใครจะมาเกิน
ตอนไล่ผีเขียวที่เพชรบุรีหมู่เป็นไงนะครับพระหลายองค์ไปไล่ไม่ออก
อ๋อมันเก่งไอ้เนี่ยมันเก่ง มัน มันไม่ปอบ แล้วก็มีวิชา อายุมันสองสองร้อยปี ก็เอาพระไปที่แรกก็ไป เออไปทำบวชที่วัดกัน วัดขอนเจ็ด ไม่ได้เงินได้ทองแล้วก็ไปทำไปก็ ไปถึงก็ หลวงพ่อชื่น อายุ แปดสิบห้า ไปด้วย ในท้ายเรือ ก็มีวิชาอาคมแล้ว เจอาบแกมีพระมาแช่น้ำแช่น้ำก็ อาบหมดครับ ไปอาบน้ำลูกกุมารตบอ่ะ ตบหน้าก็บอกเออไปทำพระไงแบบแบบ แม่มึงรู้จักมึงน้อยไปว่ะ ไอ้แก่โดนเข้าไปสามแล้วเหลือไอ้แก่เหลือมึงว่ะ ไอ้พระหนุ่มไปสาม บอกมันไม่ได้ พอ พอเดี๋ยวมึงกับกูลองกัน กูไปเอางู แล้ว ทำน้ำมนต์เราก็ทำเก่ง ก็บอกเพชรเช้าทุกวันสับคุกทำได้หมด ไอ้ผี ไปถึงเสียวเอาจะบอกเดี๋ยวนะเว้ย ถ้าเอากูไม่ออกแล้วก็ กูยอม ได้ผมว่า มัน มันมีของดี วิชาเก่ง ถึงเราบอกเออเอาก็เอา แล้วมันเช้ากูก็ไล่เจ้าไปเหมือนกัน เจ้ากูก็ไล่ออกไป ตีเจ้าแล้ว หรือจะมึง เอา พอเอาถึงหันแล้วพับมันก็เตะโคมมันเตะก่อนเลย เตะก่อนตีไว้ เหยียบผมมันลุกมันไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็โดนหวายตีไม่ตีไม่เรียกก็ให้ตายเลย ใช้หวาย เรารู้สึกตัวว่าแม่กูกลัวจริง อ่ากูเจอประการแล้วอ่ะ อีกเสียวสองร้อยปีเพื่อนเจออยู่เนี่ย กูไม่กลัว นี่กูกลัวตาย ก็เลยไปบอกเขาหมด เขาย้อยหนองแหนดอนทรายเพชรบุรี ท่านมาลาส่ง เก่ง
ป่าผีเขียวหูเขี้ยวแก้ว
ไม่ใช่ที่จะ ไม่กลัวเองเราก็ แต่ไม่เอง ไอ้เขี้ยวแก้วเนี่ยเกิดมาตั้งแต่แรกมามันเกิดมาเอง
ผมเห็นที่ออก
มีมาเอง ไอ้เขี้ยวแก้วมันไม่ไม่ทำนะ
เขาเขาเขาอยากขอดูหมู่คนที่ได้ดูทั่วประเทศเลย
อ่า
ผมไม่เอานิ้วอ๋อโอ้โหนู้น ผมไม่เอานิ้วบังครับ
ก็ เป็นบุญของลูกศิษย์ได้เห็นเออ เมื่อกี้ว่าถึงว่า ไปไล่ผีเขียวสองร้อยปี
ครับ
เนี่ยเนี่ย
เขาบอกอะไรเขาเจอพระการน่ะ
เจอ
อ๋อเออผีเออ
ไอ้ไอ้ผีบอกเจอประการแล้วว่ะ
<laughs> ผีก็กลัวตายนะ
เนี่ยกลัว ว่าตีจะ มันก็กลัวจะตายเหมือนกัน ลอง ลองกลัว ออกไปคน เราส่งจะบอกอาจารย์จำพรรษาที่นี่ครับอยู่เขาย้อยหนองแหนดอนทรายอาจารย์ไม่ต้องไปหากินที่ไหน ไล่ผีอย่างเดียวสบายใจ ผีมันกลัวแหละ พอมันกลัว โอ้ใหญ่จะเสียวสักคนเดียว อาจารย์ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องไปหากินไหน
เดี๋ยวจะมีผีที่ปราบยากอีกอันหนึ่งเป็นผีเจ้าพ่อใช่ไหมครับโอ้โหเจ้าพ่อเขาตก
เจ้าพ่อตกเจ้าพ่อก็ตกก็
ผีระดับเจ้าพ่อครับ
กลัวเจ้าพ่อก็ตกกลัว วันนั้นลองกันเจ้าพ่อเขาตก คนสามหมอสี่สามคนสี่คน สี่หมอหมอไปลองเจ้าพ่อเขาตก เจ้าพ่อเขาตกไม่กลัว คนกลัวหมดแพ้หมด ไปถึงบอกว่าเนี่ยเอาเอาไว้เปล่า ตีปังก็บอกเฮ้ยอีกทีนี้ทีเจ็บป่ะ กูถามจริงอะ ไม่คือรู้สึกเจ็บเหลือเกิน คุณรู้สึกจังเรียมใช่ไหม บอกครับใช่ มึงเลิกกันเลิกกัน พระทั้งหมดกูกลัวไอ้ท่านไม่ยอมมา พระอื่นกูไม่กลัว
หลวงปู่ไปปราบเองใช่ไหมครับ
เหมือนเลย
แต่เรามีหลวงพ่อเนียม
เออเจ้า
เขาตกเป็นผีเป็นผีตรงนั้น
โอ้
เป็นเจ้าพ่อครับ
เจ้าพ่อเสียบอก
เริ่มผีระดับเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อจะมันขึ้นเขาเนี่ยเขาตกเลย
เจ้าพ่อตกสระบุรีนะครับโอ้
เจ้พอเขาตก
อืม
นั่นแหละ เจ้าพ่อตก
เจ้าพ่อผีกลัว เมื่อหลบไปอยู่อยู่เช่นผมก็เห็นหมดนี่
เอออยู่ในเส้นผมก็รู้ ทรงไหนก็กูรู้เข้าในหูอันนี้รู้หมดเลย พระจานก็สูง รู้หมดเห็นหมด ก็จะเคยไปสอนให้ให้ที่ที่วัด ที่ได้นะส่วนยังอยู่ส่วนเนี่ย ที่ นั่งพระใช่ไหมพุทโธพุทโธเนี่ย พุทไปพุทพุทไปภาวนาพุทแล้วก็โธก็ เลยหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้า ที่เรานั่งทำเอ๊ะหนักเขาถอดรูปได้ที หาย ถอดรูปได้เลย เอ๊ะมันตายเมื่อทีนี้ว่า มันถอดมันถอดวิญญาณได้ ไปอยู่ที่บ้าน อยู่พระธาตุ พระธาตุพนมเอง ไปสักสองชั่วโมง ลุกมาเลยอ้าว กูนึกมันตายเลยที ประมาณนั้น รู้ถอดวิญญาณไปได้แล้วพ่อไปโน่น อย่างนั้นจะเรียกว่า เอ้เข้าท่าไป อยู่พระธาตุพนม อยู่ไปดู เยี่ยมญาติ เดี๋ยวออกพรรษาหนูจะไป ไปอยู่ด้วย เออไปเถอะลูกไป
แล้วในกรณีนี้คือพวกพวกที่เป็น เอ่อ เด็กแก้เรื่องพวกผีเข้า
เนี่ยพี่
พวกผีเข้ามานะนี่พวกโดนของฮะโดนของโดนทำโดนคุณโดนใสมา
พวกนี้นะพวกนี้
พวกนี้กัน
พวกทอง
ฝึกทองแข่ง เขมร
ตอนตอนที่พระเขมรจะมาลองวิชาของปู่
จะไปเรียนจากเขา ก็ไปกันสามสี่พระสององค์ คารวะสาม เขมรกันแล้วก็ไปเรียนกัน ไปถึงก็พาไป ก็อยากไปเรียนเขาเห็นเราเรียนได้ คนนั้นก็อยากเรียนบ้าง บอกไป ไปดูเขมรทำก่อน ท่านมาอยู่ที่ไหนครับบอกว่าผมอยู่อ่า ธัญบุรี เชื่อ แล้วนี่มาจากไหน มาบ้านสมไพรบ้านจังเตี้ยบ้านโน้นเอออยู่ด้วยกันแค่นี้เอง ไปมาก็ ไปเช้า เย็นก็ถึง เราอยู่สายเดียวกัน ก็มาถึง ก็อยากไปเรียนของเขา ได้ข่าวว่าหลวงพ่อมีของ ทำคุณก็ทำได้ผมอยากจะขอเรียนต่อ ก็ไปคุยกัน ก็แค่ก็ บอกเอาได้ ก็เรียกเนรมาจัวจัว จัวนี่ก็เรียกเนร ภาษาสวย จัวมาเนี่ย ก็นั่งเรียน พอมืดตูมใกล้ๆเนี่ยให้ไปเรียนไปนั่ง นั่งแกปล่อยของแล้ว เอ่อ เคยทำของแก ไอ้กระดูกผีอ่ะ แกใส่ เคยทำเป็นตัวด้วงได้ วิ่งมาโมโหผ่า ยังลมพัดมาเข้ามาเต็ม แต่เข้าไม่ได้ ไปถึงก็การออกไปหมด ขึ้นโบสถ์เต็มหมด เดี๋ยวไอ้ไม้ฟืน เผาผีอ่ะ มันใส่เป็นตะขาบได้ วิ่งมางับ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 แต่ทำปาก เออพระก็เลยนั่งคุยกันอาจารย์เอาตะกรุดมานี่ จากเอวแล้ว ล้อมไว้ ล้อม
ตะกรุดตัวไหนหลวงปู่ตะกรุดสายของหลวงปู่ใช่ไหมครับ
แล้วตาละ ล้อมไว้ ไม่เข้า ไม่เข้าก็เออ ไปเดี๋ยวกับ มาก็ปล่อยทั้งคืน ปล่อย ไม่ถูก พระก็นั่งนั่งกันนอนกันรู้กัน เออพรุ่งนี้เราได้ของดีแล้วเราเจออาจารย์ดีแล้ว นี่เขาเรียนเก่ง เขาเป็นเขมร เสอาจารย์ไม่เอาแล้วกลัว คือมันทำไม่ถูกอะ ทำไงก็ไม่ถูกทำไงก็ไม่ถูกมาถึงก็ มาถึง ถามว่าจวบเนี่ย ไปไหนไม่รู้ว่าตั้งแต่เช้ามืดทำไมเอายังไม่มาเลยวะ ทีนี้คนข้างอื่นเห็นเขาบอกว่า เมื่อคืนนี้เขาทำท่านตลอดคืนใช่ไหม ท่านจำได้ไหม เขาเปิดคุณใส่ท่าน แต่เขาทำไม่ถูกท่านมีของ ผมรู้ ทำตะปูทำอะไรที่จะเข้าใส่ดินไฟทำไม่ถูก ผมรู้ เขาอาย ไม่รู้จะวางหน้าไปไหนเขาไม่เข้ามา ตั้งเช้ามาทานเพลงก็ไม่มา แล้วพอกลับอะ ไปจากฟ้ามากลับ กลับมาก็ นี่ลุงพ่อเรียนมันก็ไม่ให้ เคยเป็นครูบาอาจารย์ เนี่ย ไม่ให้หมดพอเรียนมาซึ่งก็ไม่ให้ กลัวอะไรจะไปทำเขากลัวจะเป็นบาปเป็นกรรม แกก็ไม่เอา เนี่ยครูบาอาจารย์ ก็จะเรียนเยอะก่อนจะเรียนมาทั้งเขมรทั้งไทย
แล้ววิชาที่ลงทองหลวงปู่
นี่แหละเนี่ย
สายสายว่าขำเท่าไหมฮะ
ของการเท้า
ที่ต้องลงครบร้อยแปดแผ่นใช่ไหมครับ
ร้อยแปด
ลงครั้งเดียวไม่ได้ครับหลวงปู่ครั้งเดียวร้อยแปดเป็นไงครับเห็นหลวงปู่บอกว่ามัน
ไม่ได้
เป็นไงครับตอนลงถ้าลงเยอะๆเนี่ยลง ครั้งเดียวร้อยแปดแผ่น
ครั้งเดียวแบบครั้งเดียว คือใครอยู่ในกระโหลกหมด
ครับ
ครับ
มีมีลูกศิษย์เคยมาให้หลวงปู่ลงครั้งทีเดียวเลยร้อยแปดแผ่นแล้วมันเป็นยังไงครับ
มี อยู่ในกรุงเทพ
ครับครับ
ขอร้องเอ๊ะจะไปเอาทองอะไร นี่โยมเอาทองไหนมาให้ ทองนี้สร้างได้อยู่ต้องต้องใช้ไหม จะเอาทองมันไม่แท้มาให้ ลองมาเรียก ลงแล้วจะแล้วจะเรียกให้ดู บอก เรียกเอาออกให้ดูให้ดูดูด้วยให้มันไหล
อ๋อคือเรียกเข้าไปด้วยแล้วเรียกออกได้ด้วย
เออ
อ่าครับครับเป็นไงครับ
บอกก็ได้ครั้งนี้ เรียนต่อ เออของอาจารย์แปลกเขา
ครับวิชากระโหลกทองคำนี่ไงครับ
เออเดี๋ยวเขา นี่มันตายแล้วก็ไปดูไอ้ตอนนั้นหัวกะโหลกมัน มันเผาไม่ไหม้ มันลำบาก ไอ้ไอ้ที่อื่นไหม้หมดไอ้เหลือคนหน้าผากเนี่ยสอง ส่องไปบอกจุดถูกจุดเดียว
แต่ตอนนี้หลวงปู่ลงไหวไหมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
เขียนไม่ไหวละ
ไม่ไหว